สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ้อยเลยจ้า มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้อ้อยพามาดูหิมะที่สวยงามจ้า <laughs> หิมะที่แถวบ้านอ้อยนะจ๊ะเนาะ หิมะแถวบ้านอ้อยจ้ะ มื้อนี้หิมะตกหลายจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ หิมะเยอะเลยจ้า หิมะสวยงามมากค่ะ <laughs> แต่ว่าในขณะที่อ้อยกำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยจ้ะเนาะ ก็มีหิมะตกมาจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้เฮาพากันมาย่างเล่น Darling, come here. <laughs> งามบ่จ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ นี่แหละจ้ะความสวยงามของเยอรมันนะจ๊ะเนาะ เสน่ห์ของเมืองนอกจ้ะพี่น้อง บ้านเฮากะสวยงามของเขา บ้านเขากะสวยงามของเฮาจ้ะพี่น้อง อะไรที่เราไม่เคยเห็นนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มีความสุขมากๆเลยจ้ะ เพราะว่าหิมะตกแบบเยอะมากเลยจ้ะ ตกเยอะมากเลยนะจ๊ะเนาะ ตกเยอะกว่าปีที่แล้วจ้ะ ปีที่แล้วนี่หิมะแบบน้อยนิดมากจ้ะพี่น้อง ตกบ่กี่มื้อนะจ๊ะเนาะ แต่สำหรับปีนี้ โอ้โห หลายๆคนก็จะถามนะจ๊ะเนาะว่า หนาวไหม อ้อยหนาวไหม มันเย็นคือจั่งเฮาเปิดตู้เย็นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮากะอยู่ในชุดอุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมสำหรับความหนาวนะจ๊ะเนาะ ก็เลยบ่หนาวจ้ะ มีถุงมือ มีหมวก เสื้อกันหนาว รองเท้า ถุงเท้าที่อบอุ่นนะจ๊ะเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่หนาวจ้ะพี่น้อง สามารถอยู่ได้แบบสบายๆจ้า <laughs> ว้าว <laughs> เล่นผู้เดียวจ้ะ ตอนที่อ้อยย่างผ่านมาบางหันนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีเด็กน้อยเข้ามาเล่นสไลเดอร์เล่นหยังกันจ้ะพี่น้อง กะสนุกสนานกะ นี่คือตรงที่ที่อ้อยถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะ ตรงที่ที่อ้อยถ่ายวิดีโอตรงนี้จ้ะพี่น้อง มันคือแถวหมู่บ้านที่อ้อยอยู่นะจ๊ะเนาะ ตอนช่วงที่ ตอนหน้าหนาว เอ้ย ตอนหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ย อ้อยก็จะมักมาย่างเล่นกับแฟนจ้ะ แล้วก็จะถ่าย หน้าร้อนก็จะงามอีกแบบนึงจ้ะ หน้าร้อนก็จะมีหญ้าสีเขียว มีดอกไม้ มีอะไรอย่างที่แบบสวยงามไปอีกแบบจ้ะพี่น้อง เออ พอหน้าหนาวกะ อู้ Darling, guck, darling, guck สวยงามจ้า เห็นบ่จ้ะที่อ้อยเคยบอกให้ฟังว่า ต้นไม้มันก็จะมีแต่กิ่งก้านสาขา <laughs> แล้วมันก็จะมีหิมะที่ตกลงมา แล้วก็ติดกับกิ่งไม้แบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง สวยงามจ้า ตบมือ <laughs> แล้วข้างหน้าเราก็จะเป็นกลุ่มคนที่กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราขอสต็อปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจั่งถ่ายทำใหม่จ้ะ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเนาะ อ้อยก็อยากจะมานำเสนอ ความเป็นอยู่ในแต่ละฤดูกาลนะจ๊ะเนาะช่วงนี้หิมะตกก็เห็นว่ามันสวยงามก็เลยอยากจะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยนะจ๊ะเนาะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมาสัมผัสกับหิมะนะจ๊ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใดมันหนาวแบบหนาวสั่นแฮงบ่อย่างประมาณนี้ว่ามันเป็นตาจะอยู่ได้บ่แบบนี้นะจ๊ะเนาะก็นี่แหละค่ะ <laughs> ความเป็นอยู่เดี๋ยวให้คนเขาย่างผ่านเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเนาะ เด็กน้อยจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาก็พาลูกเขาไปเล่นนะจ๊ะเนาะเนี่ยจ้ะไอ้อ้อยก็อยากจะซื้อกันแต่ว่าช่วงนี้เขาปิดจ้ะเขาปิดหมดเลยอ้อยก็เลยบ่มีนะจ๊ะเนาะอ้อยอยากจะเล่นนะเพราะว่าเขาเล่นสไลด์ลื่นลงมาแบบนี้จ้ะอ้อยเห็นเขาเด็กน้อยเล่นแล้วมันเป็นตาม่วนจ้ะพี่น้องอ้อยก็อยากซื้อคือกันมาดิ komm her. <laughs> Kann ich โอ้ยสวยงามจ้าสนุกสนานมีความสุขมากฝรั่งเขาแนมก็คิดว่าตั้งแต่อ้อยมื่นเขาแนมก็คิดว่าแต่อ้อยมื่นแต่ที่ไหนได้บ้านนอกบ่เคยเล่นหิมะจ้ะพี่น้องพอมันตกแบบนี้อ้อยก็เลยมื้อนี้อ้อยเตรียมตัวมาแบบเต็มที่เลยจ้ะอ้อยเตรียมตัวมาแบบเต็มที่เลยนะจ๊ะเนาะแบบไม่ให้หนาวเลยจ้ะก็เลยแบบกะเล่นเต็มที่เลยจ้ะเนาะ เอาละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อ้อยก็หวังว่าจ้ะพี่น้องจะมีความสุข ความสนุกกับอ้อยนะจ๊ะเนาะ แล้วอ้อยขออนุญาตเล่นหิมะแบบให้เต็มที่ก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวๆๆ มันต้องแบบยิ่งใหญ่จ้ะ ให้เต็มที่นะจ๊ะเนาะ <laughs> อ้อยขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแล้วนะจ๊ะเนาะ เพื่อแจ้งเตือนว่าอ้อยได้เฮ็ดคลิปใหม่ลงมาแล้ว อย่าลืมส่งกำลังใจอ้อยนะจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ